รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆหนูๆ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ แอล เอ Galaxy วัน เสี่ยโป้นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Egypt Book นะครับผมในค่าย PGslot Machine นะครับผม เราก็มาซื้อฟรีสปินกันเลยนะครับผมตอนนี้เราก็เลือกที่ สิบสอง หมุนแล้วก็คูณห้านะครับเปิดไปเปิดแรกครับผมได้มาห้าบาทนะครับผม ชิวๆไปแล้วผมอย่าลืม add ไลน์ไปนะครับ ไลน์ แอด Galaxy วันนะครับผม ไปครับ เหลือแปดเปิดครับ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้ก็เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็อยู่ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ได้เจมานะครับผมหก เฮ้ยมึงเงียบๆกว่านี้เพื่อน ได้มายี่สิบแปดบาทนะครับตอนนี้คูณแปดแล้วนะครับตอนนี้ มาครับ คูณเก้าแล้วครับตอนนี้ ชิวๆไปครับสี่สิบสองบาท เหมือนกับจะไม่คุ้มเงินเรานะครับ <laughs> ที่เราซื้อไปโอ้โห โคตรไม่คุ้มเลยตอนนี้เหลือสามเปิดครับกับคูณสิบเรานะครับได้มาครับสิบ สาม สามสิบบาทก็ว่าแล้วยี่สิบบาท ใจครับจัดไปครับเหลือสองเปิดครับตอนนี้โอ้โหเต็มหน้าแบบนี้แต่ได้แค่แปดสิบแปดบาทโอ้โห มันคุ้มตรงไหนก่อนมันคุ้มตรงไหนก่อนแค่นี้แหละมันคุ้มตรงไหนก่อน เออมาต่อครับ เปิดสุดท้ายครับ โอ้โห คุ้มจัด คุ้มจัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทคุ้มไหมเนี่ยแค่นี้แหละ มันคุ้มไหมมันคุ้มไหมแค่นี้แหละครับ แล้วก็นี่ครับหมุนมือไปก่อนนะครับผมลองเชิงไปก่อนลองเชิงไปก่อน จัดไปครับเน็ตก็อาจช้าหน่อยนะครับผมเพราะผมใช้ สี่จี เล่นแต่ไม่บอกนะครับว่าค่ายอะไรนะครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้กำลังอยู่ในปาร์ตี้นะครับผมกึ่มๆเลยเมาๆเลยเราอัดคลิปให้ดูเลยนะครับผม จัดไปครับวายมาครับผมสิบหกบาท สูตรจัดประหลัดบอกนะครับประหลัดละออกอย่างต้องบอกว่าสูตรจัดมาเต็มแถบครับผมหนึ่งร้อยสิบหกบาท โอ้โหมาอีกแล้วครับ หลอกนี้ได้ ได้เยอะกว่าซื้อฟรีสปินอีกโอ้โห กูซื้อทำไมก่อนแค่นั้นแหละ ไปครับ เอมาครับได้สี่บาทตอนนี้เราเบียดอยู่ที่เปิดละยี่สิบนะครับ เปลี่ยนไปเป็นคิวนะครับได้อย่างนี้ก็ได้ครับสามสิบหกบาท ชิวๆไปครับไม้กางเขนมาอีกยี่สิบสี่บาท เปลี่ยนไปเป็นสิบ นี่สิบสี่บาทโอ้โหถ้าเราเบียดเปิดละร้อยนะบอกเลยแตกกระจาย แต่ตอนนี้เรายังไม่กล้าเสี่ยงนะครับผม จัดไปครับ เบิ่มๆเลยตอนนี้ อ่าหมุนไปเรื่อยครับหมุนมือไปเรื่อยๆเลย สามสิบสองบาทครับตอนนี้ คิวมานะผม ห้าแถวเลยหกแถว สามสิบสองครับ หกสิบสี่บาท จัดไป หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอสิบสองบาท อ่าจัดไปครับ J มาสามแถวสี่บาทหกสิบสองบาทนะครับงูมาด้วยได้ Y K มานะผมหกแถวหกสิบมาอีกครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆได้เยอะแม่งกว่าซื้อฟรีสปินอีกสรุปเกมนี้เลยอีบุ๊กแม่งหมุนมือคุ้มกว่าเราก็อยู่ในเว็บ แอล เอ Galaxy วันนะครับตอนนี้เป็นเว็บของเสี่ยโป้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับผมฝากรวดเร็วไม่ถึงสามวิเข้าเลยกดฝากปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบอร์บ้าเข้าเลยครับผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวยังไม่ทันได้กดเข้าเกมเลยเข้าแล้วหกสิบบาทครับตอนนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะแต่เรื่องจริงนะครับผมแต่มันก็อาจจะมีบางทีที่แบบเว็บมันขัดข้องนะครับผมก็อาจจะเข้าช้าหน่อยแต่ตอนที่เว็บปกติก็แบบเข้ารวดเร็วเลยครับผมโบบาโบบาก็จะมีฝากแรกของวันรับไปเลยครับ สามเปอร์เซ็นต์ ทำ turn เพียงแค่หนึ่งเท่าหรือจะเป็นโปร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทำ turn สิบห้าเท่านะครับผมฝากหนึ่งร้อยรับ หนึ่งพัน อะไรแบบนี้ครับผมหกสิบบาทครับจัดไปครับตอนนี้เราเบ็ดเปิดละสี่สิบนะครับมามา ยาวๆไปเลยครับผมเปิดไปมากางเขียนมาครับเจ็ดสิบสองบาทโอ้โหเชียวจัดเดี๋ยวสักหน่อยก็จะพอนะผมก็ดูไว้เป็นเพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่านำไปเล่นตามนะครับถ้าไม่มีทุนแบบนี้นะครับผมจัดไปครับจัดไปเน็ตช้าหนึ่งนะครับผมหมุนหมุนนานซะเหลือเกินอืมมาครับโอ้โหแชทก็อย่างเยอะเลยตอนนี้ทักมาเลยตอนแม่แม่อ่านคลิปก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ